สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับบริษัททัวร์ทัวร์นี้มีเฮนะคะเราจะพาทุกคนไปประเทศลิกเตนสไตน์นะคะ เป็นระยะเวลา สี่ วัน สาม คืนกันนะคะ ก็เราจะเดินทางโดย สายการบิน อี วา แอร์ไลน์นะคะ โดยนั่งจากสุวรรณภูมิไปยังไทเป แล้วก็ต่อเครื่องไปยังสนามบินเวียนนา แล้วก็ต่อเครื่องไปยังสนามบิน อันเทนไลน์นะคะ ถึงเครื่องจะสายแต่เราจะไม่ตายเพียงลำพังนะคะ เมื่อเราเดินทางถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะเราก็จะเช่ารถนะคะจากแอปเซเว่นนะคะ เพื่อใช้รถเดินทางไปยังประเทศลิกเตนสไตน์นะคะ
เมื่อเราถึงประเทศลิกเตนสไตน์นะคะ เราก็จะไปพักที่โรงแรม Resident Hotel นะคะ เราเลือกห้องนอนแบบ Superior นะคะ จะบอกว่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแชมพู สบู่ ยาสระผมนะคะ แล้วก็มีเครื่องทำกาแฟ มีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็ อาจจะมีห้องเล้านะคะ ให้เราไปนั่งเล่นกัน แล้วก็มีห้องฟิตเนสให้ออกกำลังกายด้วยนะคะ
เชิญรับชมสถานที่ท่องเที่ยวกันได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับที่เที่ยวแรกของเรานะคะ คือพิพิธภัณฑ์ศิลปะลิกเตนสไตน์ค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมผลงานชั้นยอดเยี่ยมของชาวยุโรป มีทั้งภาพวาดรูปปั้นและงานศิลปะ หลายยุคสมัย ที่ชาวลิกเตนสไตน์ได้นำมารวบรวมเพื่อแสดงให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวแห่งที่สองนะคะ เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของลิกเตนสไตน์จากสมัยโบราณของมนุษย์ผ่านยุคปัจจุบัน รวมไปถึงชิ้นส่วน โบราณวัตถุ ที่แสดงให้เห็นการใช้ชีวิตของผู้คนในสมัยก่อน ผ่านแกลเลอรี่งานศิลปะและนิทรรศการแบบชั่วคราวและถาวรได้อย่างน่าสนใจค่ะ
สำหรับที่เที่ยวที่สามของเราคือ Red House บ้านสีแดงแห่งวาดุส เป็นหมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางภูเขา มีสีสันโดดเด่นสะดุดตา ภายนอกตัวอาคารจะเป็นสีแดงเข้ม จึงเป็นที่มาของชื่อ Red House ค่ะ หมู่บ้านแห่งนี้นักท่องเที่ยวจะนิยมพากันมาถ่ายรูปเซลฟี่เก็บเป็นที่ระลึก
สถานที่ท่องเที่ยวแห่งที่สี่ที่ไม่ควรพลาดก็คือปราสาทวาดุส ปราสาทอันเก่าแก่ที่ตั้งโดดเด่นอยู่บนยอดเขาสูงชันกลางเมืองวาดุสค่ะ เป็นโบราณสถานยุคกลางมีอายุเก่าแก่กว่า แปดร้อย ปี เมื่อช่วงต้นศตวรรษที่ สิบสอง ถูกสร้างเป็นป้อมปราการมาก่อนค่ะ ต่อมาได้มีการปรับปรุงใหม่เรื่อยๆ ปัจจุบันเป็นสถานที่ประทับอย่างเป็นทางการของเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์และราชวงศ์ผู้ปกครองรัฐลิกเตนสไตน์ จึงทำให้สามารถเยี่ยมชมได้แค่ภายนอกปราสาทเท่านั้น แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมากมายแวะเวียนกันมาไม่ขาดสายเลยนะคะ โดยจุดเด่นของปราสาทแห่งนี้คือสามารถชมวิวได้แบบทุกทาง เราจะได้เห็นเมืองวาดุซในมุมกว้าง สุดลูกหูลูกตา มองเห็นร้านค้าหมู่บ้านชุมชน ลุ่มแม่น้ำไรน์ และเทือกเขาแอลป์ที่อยู่ระหว่างสวิตเซอร์แลนด์และออสเตรเลีย และหิมะปกคลุมอยู่ มันดีมากเลยค่ะ
นอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมพาลูกทัวร์ทำ ไม่ว่าจะเป็นเล่นสกี เดินป่าทางประวัติศาสตร์ กิจกรรมยามเย็นที่ปราสาทวาดุซ หรือกิจกรรมถ่ายรูป รวมไปทั้งอาหารการกินของลูกทัวร์ เราจะพาลูกทัวร์เราไปร้านอาหารชั้นนำและพาชิมอาหารขึ้นชื่อของชาวลิกเตนสไตน์
ค่าใช้จ่ายตลอดทั้งทริปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าไกด์นำเที่ยว ค่าเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ค่ารถ ค่าอาหารนะคะ ก็ทั้งหมดรวมเบ็ดเสร็จ ห้าหมื่นเก้าสิบเก้า บาทค่ะ